การต่อสู้ในดันเจียนระดับ เอ เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว เมื่อราชากอบลินธาตุลมปรากฏตัวขึ้นมันสูงตระหง่านกว่า ห้า เมตร บนหัวสวมมงกุฎแห่งอำนาจและยังถือค้อนยักษ์ย้ายสีทองอันน่าเกรงขาม ลูน่าตัดสินใจเข้าประจันหน้าโดยรับบทแทงดึงดูดความสนใจ ส่วนภากินสนับสนุนจากแนวหลังพร้อมร่ายบัฟเพิ่มพลังโจมตีแก่เพื่อนร่วมทีม ทีระและสิงโจมตีพร้อมกันพลางใช้ skill ไม้ตายเข้าใส่อย่างไม่หยุดพักจนบอสติดสถานะ stun แถมเลือดของมันยังลดฮวบอย่างต่อเนื่อง แต่เพียงไม่นาน บอสกลับคำรามด้วยความเดือดดาลพลังของมันคลุ้มคลั่งขึ้นมาจนเลื่อนระดับขึ้นเป็นคลาสหกเลเวลหกร้อยหนึ่งพร้อมโจมตีด้วยความบ้าคลั่ง การต่อสู้ยิ่งดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนร่วมทีมล้มลุกคลุกคลานครั้งแล้วครั้งเล่า ลูน่าเหลืออดจนต้องเรียกใช้โล่แสงรับการโจมตีสุดท้ายเอาไว้ก่อนจะปลดปล่อยท่าไม้ตาย Blade of Jasmine ด้านบนปรากฏดาบแห่งแสงจำนวนมากพุ่งแทงใส่บอสพร้อมกันจนมันส่งเสียงคำรามก้องไปทั่วห้องด้วยความเจ็บปวด และในท้ายที่สุด ร่างของราชากอบลินก็ค่อยๆล้มลงและสลายกลายเป็นแสงหาย ชัยชนะตกเป็นของปาร์ตี้ทั้งสี่คนอย่างเหนื่อยหอบ แต่พวกเขาได้รับของรางวัลล้ำค่าอย่างเช่นชุดเกราะราชากอบลินระดับ เอ ค้อนยักย้ายและเหรียญทองนับแสน ที่ระรับชุดเกราะไปด้วยรอยยิ้มส่วนลูน่าขอซื้อค้อนในราคาพิเศษเพื่อมอบให้ลูกกิวของเธอ พาคินยิ้มให้เพื่อนร่วมทางอย่างปิติ ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ ไปกันเถอะเรายังมีดันเจียนอีกมากรอให้เราลุยอยู่ข้างหน้า